ตอนที่ 367 เบื้องหลังของชวี่เหวินเซี่ย อีกด้านหนึ่ง นักพรตชิงอวินใช้เวลาหลายชั่วยามจนในที่สุดก็มาถึงป่าที่มีต้นไม้ร่มรื่นเขียวขจีแถบชานเมืองหลานซี เมืองหลานซีตั้งอยู่ทางตอนเหนือของหลิงโจว เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเขตการปกครองของนิกายกระบี่สวนนอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในหลิงโจวอีกด้วย เมื่อทอดสายตามองออกไปจะพบกับกำแพงเมืองสูงตระหง่าน เรียกได้ว่ามิมีที่สิ้นสุดราวกับมังกรยักษ์ย้ายที่นอนขวางอยู่บนพื้นดินทั้งยังแผ่อำนาจเกรงขามที่มองมิเห็นออกมาอีกด้วย อาจเป็นเพราะคูน้ำขนาดใหญ่รอบเมืองและเส้นทางน้ำที่ไหลเข้าออกจากเมืองหลานซีก็เป็นได้ จึงทำให้มิว่าจะเป็นนอกเมืองหรือภายในเมืองล้วนมีไอหมอกจางๆปกคลุมไปทั่ว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เมืองโบราณที่ตั้งอยู่มานานแห่งนี้ดูลึกลับน่าค้นหามากขึ้นไปอีก ผ่านไปพักใหญ่เมื่อนักพรตชิงหวินมาถึงหน้าประตูเมืองอันพลุกพล่านจู่ๆเขาก็หยุดฝีเท้าลงพลางเงยหน้าขึ้นมองด้านบนของประตูเมือง เมืองหลานซี ตัวอักษรโบราณ3ตัวที่เปี่ยมไปด้วยพลังมหาศาลก็ตั้งตระหง่านอยู่ มินานสีหน้าของนักพรตชิงอวินก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสับสนขึ้นมา ใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแฝงเอาไว้ด้วยรอยยิ้มบางๆทว่าขอบตาของเขากลับแดงเรื่อขึ้นมาอย่างอดมิได้ เพราะนับตั้งแต่เขาเข้ารับตำแหน่งเจ้าสำนักชิงหยางทุกครั้งที่มายังเมืองหลานซีความรู้สึกกลับต่างแตกโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะตลอด5ปีมานี้เพื่อให้ศิษย์ภายในสำนักสามารถบำเพ็ญเพียรได้อย่างราบรื่นอีกทั้งยังต้องจัดเตรียมของบรรณาการที่ต้องส่งมอบให้กับนิกายกระบี่สวน เขาจำต้องนำสิ่งของมากมายที่เหล่าบรรพจารย์ทิ้งเอาไว้มาขายที่เมืองหลานซีแห่งนี้ ขณะเดียวกันเนื่องจากสำนักชิงหยางมิมีศิษย์ที่มีฝีมือเก่งกาจเลยเช่นนั้นเขาจึงต้องเข้าออกเมืองหลานซีอยู่บ่อยครั้งเพื่อมารับสมัครศิษย์เข้าสำนัก ทว่ามิว่าจะทำเช่นไรเขาก็มิสามารถรับศิษย์เข้าสำนักได้แม้แต่คนเดียว มิเพียงเท่านั้นทุกครั้งที่นิกายกระบี่สวรรค์เรียกประชุมสำนักน้อยใหญ่ล้วนจัดขึ้นที่เมืองหลานซีแห่งนี้ทุกครั้ง เช่นนั้นต่อให้จะเป็นสำนักระดับ9ด้วยกันแต่นักพรตชิงอวินก็มิกล้าเข้าไปคุยกับเหล่าสหายเก่าอยู่ดีทำได้เพียงซ่อนตัวอยู่ตามมุมเงียบๆรอจนจบการประชุมเท่านั้น แต่วันนี้กลับมิเหมือนเดิมอีกแล้วเขามองว่าด้วยคุณสมบัติการฝึกเซียนอันเก่งกาจของเย่ฉางชิงการจะเข้าเป็นศิษย์สายในของนิกายกระบี่สวรรค์นั้นมิใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว ถึงขนาดมีโอกาสจะได้เป็นศิษย์สายสืบทอดของผู้อาวุโสบางคนได้เลยด้วยซ้ำ อีกอย่างศิษย์รองชวี่เหวินเซี่ยเองก็เอ่ยปากจะเข้าร่วมการคัดเลือกศิษย์ของนิกายกระบี่สวรรค์ด้วยตัวเอง ซึ่งคุณสมบัติของชวี่เหวินเซี่ยเป็นเช่นไรนั้นแม้คนอื่นอาจจะยังมิรู้แต่เขาในฐานะอาจารย์จะมิรู้ได้เยี่ยงไร เช่นนี้ก็หมายความว่าต่อให้สำนักชิงหยางจะมิอยากกลับไปรุ่งเรืองเหมือนเมื่อก่อนก็คงจะเป็นไปมิได้แล้ว เรื่องราวแปรเปลี่ยนรุ่งเรืองตกต่ำช่างมิแน่มินอนจริงๆนักพรตชิงอวินครุ่นคิดอยู่นานพลางลูบหนวดเบาๆและยิ้มออกมาอย่างมีความสุขหลังจากพยายามมาหลายปี ในที่สุดวันนี้ข้าก็สามารถยืดอกเดินเข้าเมืองหลานซีเพื่อเข้าร่วมการประชุมในวันพรุ่งนี้ได้เสียที เจ้าพวกที่เคยมิเห็นข้าอยู่ในสายตาพวกนั้นจากนี้ไปจะต้องยอมศิโรราบให้แก่ข้า ท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยของผู้คนมากมายที่สัญจรไปมา นักพรตชิงอวินยืนทอดอารมณ์อยู่นานก่อนจะเดินอาดๆเข้าไปในเมืองหลานซี ทว่าเขากลับมิได้ตรงไปรายงานตัวที่จวนเจ้าเมืองในทันทีแต่เลือกที่จะเดินไปยังเขตพื้นที่ที่ห่างไกลและเงียบสงบแห่งหนึ่งแทน ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วยาม นักพรตชิงอวินก็มาถึงหน้าจวนที่มิโดดเด่นใดๆหลังหนึ่ง หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดท่านเหยียนผู้นั้นเหมือนจะอยู่ที่นี่กระมัง นักพรตชิงอวินหลังสำรวจดูรอบๆแล้วจากนั้นก็เดินไปเคาะประตู มินานเสียงอันเย็นชาเสียงหนึ่งก็ดังก้องขึ้นในโสตประสาทของนักพรตชิงอวิน เจ้าสำนักหลี่คุณหนูให้ท่านมางั้นหรือ ได้ยินเช่นนั้นบนใบหน้าชราของนักพรตชิงอวินพลันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวขณะเดียวกันก็อดมิได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆด้วยความหวาดหวั่น ท่านเหยียนผู้นี้แท้จริงแล้วเก่งกาจเพียงใดนั้น เขาเคยเห็นมากับตาตนเองแล้ว และจากการคาดเดาของเขาท่านเหยียนผู้นี้มีความเป็นไปได้สูงว่าจะอยู่ในระดับแดนเทวาแล้ว สำหรับเขาแล้วท่านเหยียนผู้นี้น่ากลัวมากจริงๆหลังจากเงียบอยู่สักพักนักพรตชิงหวินจึงตอบรับเบาๆว่าท่านเหยียนเหวินเซี่ยให้ข้ามาหาท่านขอรับ ทันทีที่สิ้นเสียงประตูที่ปิดสนิทก็ค่อยๆเปิดออก จากนั้นบุรุษวัยกลางคนท่าทางเย็นชาติว่ามีรูปร่างกำยำและสวมชุดคลุมสีดำก็ได้ยืนรออยู่ เจ้าสำนักหลี่เข้ามาคุยกันข้างในเถอะ บุรุษชุดดำเอ่ยขึ้นเรียบๆก่อนจะหมุนกายเดินเข้าไปยังด้านในจวน นักพรตชิงอวินรีบฉีกยิ้มออกมาพลางพยักหน้ารับในทันที มินานบุรุษชุดดำผู้นั้นก็เดินนำทั้งสองคนไปยังห้องโถงที่มีแสงสลัว ฮ่าฮ่า